การถามอายุ ในภาษาจีน
几岁了？
กี่ขวบแล้ว
ใช้ถามเด็กอายุไม่เกินสิบขวบ
你几岁了？
หนูอายุกี่ขวบแล้ว
我八岁。
หนูแปดขวบ
多大？
อายุเท่าไหร่
ใช้ถามเพื่อน อายุรุ่นเดียวกัน หรือวัยรุ่นที่มีอายุน้อยกว่า
你多大了？
คุณอายุเท่าไหร่แล้ว
我二十一岁。
ฉันอายุยี่สิบเอ็ดปี
贵庚？
อายุเท่าไหร่
ใช้ถามผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า เป็นคำสุภาพ
请问您贵庚？
ไม่ทราบว่า ท่านอายุเท่าไหร่
我四十五岁。
ฉันอายุสี่สิบห้าปี
高寿。
อายุเท่าไหร่
ใช้ถามผู้อาวุโส หรือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นคำสุภาพ
请问您高寿？
ไม่ทราบว่า ท่านอายุเท่าไหร่
爷爷，您今年高寿？
คุณปู่ ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่